ก็เป็นช่วงที่ฝุ่นมีค่าสูงขึ้นมาแต่นี่ยเราก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ปัญหาของกรุงเทพมหานครที่เดียวนะเราจะเห็นได้เป็นแถบตั้งแต่ภาคอีสานลงมาแล้วก็ภาคกลางหลายส่วนเลยคิดว่าปัจจัยสาคัญคือเรื่องการสภาพอากาศที่ปิดตอนนี้คือตัวอากาศปิดลงมาค่อนข้างต่ําเลยนะระดับน่าจะประมาณพันเมตรแล้วก็อัตรา,าก,การไหลระบายอากาศน้อยลมไม่มีนะฮะแล้วก็ที่สําคัญที่สุดเลยตอนนี้เริ่มมีการเผา hotspot เยอะขึ้นเลยเราเห็นจุด hotspot ที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะของประเทศเพื่อนบ้านนะซึ่งปีนี้เข้าใจว่าณ วันเทียบปีต่อปีเนี่ยตัวเลขสูงขึ้นด้วยจากปีที่แล้วและลมก็เริ่มพัดไปจากทางตะวันออกนั่นส่วนหนึ่งของปัญหาในกรุงเทพคือมีการเผาอากาศปิดไอ้ตัวควันรถผมเชื่อว่าตอนนี้ฐานการเราน่าจะไม่ได้แย่กับปีแล้วว่าเรามีรถบรรทุกซึ่งเข้ามาอยู่ในกรีนลิสต์เนี่ยหมื่นัคันแล้วแล้วก็มีคนที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปแล้วเนี่ยแสนประมาณแสนหกหมื่นคันอันในส่วนที่พวกเราจะช่วยกันได้ผมคิดว่าคือพยายามลดการใช้รถยนต์ลงนะใช้รถสาธารณะให้มากขึ้นแล้วก็ถ้าใครใช้รถ พวกดีเทลเก่าเดยวก็ขอให้ช่วยกันเปลี่ยนถ้ามาันเชื่อมไส้กรองนะแล้วยังต่ำกว่าเป้าหมายที่เราวางไว้เราอยากให้เปลี่ยนถึงหลัก5 0 0แสนคันเลยอันนี้เพิ่งประมาณแสนหกหมื่น 5, 000, 60, 000คันก็ช่วยกันไปร่วมตรงนี้น่าจะดีขึ้นนั้นสถานการณ์ได้ดีขึ้นนะจากนี้ถึงวันที่1ิามก็จะเริ่มมีอากาศเปิดมากขึ้นเหมือนช่วงวันเด็กสา่วาท์นี้ผมว่าสถานการณ์น่าจะบรรเทาลงน่าอยู่ในเหลืองหรือว่าเขียวด้วยตามเพราะว่าโปรจะดีขึ้นแต่ก็ต้องอย่างที่เรียนว่าคงเป็นปัญหาที่ต้องร่วมมือกันหลายภาคส่วนนะ ทั้งในแง่ของการเผาด้านนอกซึ่งเราเห็นตัวเลขเพิ่มขึ้นในช่วงปีใหม่จะมีการหยุดการเผาจากการไม่ให้มีการถีบอ้อยถ้าที่ฟังจากกระทรวงอุตสาหกรรมแต่ข้าจว่าน่าจะเริ่มกลับมารับอ้อยเข้าโรงงานแล้วก็ต้องช่วยกันตรงนี้ด้วยก็ต้องหลายๆด้านร่วมกันครับอย่างพว่าจริแล้วเราเป็นสีแดง5้าเขตแล้วก็โมเดลอีกสองสองวันล่วงหน้า5้าเขตด้วยนะครับก็ยังไม่ถึงก็น่นี้วันนี้เรามีแดงเขตเดีวยวที่ นองแขมซึ่งอยู่ฝั่งตะวันตกสุดเ้วก็วยังไาดูว่าเฮ้ยเราจะให้วิเคราะห์สาเหตุว่าจริงแล้วทำไมนองแขมมันถึงสูงกว่าเกตอื่นมันมีประเด็นปัจจัยไหนไหมที่มีตัวที่มีผลกระทบมันอยู่ทางปลายฝาดมมาจากรมมาจากทางฝา,าต่วนนองแขมอยู่ทางซ้ายสุดก็พวกเราต้องระมัดระวรังเ,เรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับส่วนเรื่องการทาฝนเทียนอย่างที่เรียนว่ามันคงไม่ได้แก้อาจจะช่วยได้บางส่วนนะแต่คงไม่ใช่ปัญหาที่เป็นจะแก้ได้ทั้งหมดแต่ผมคิดว่าก็เป็นแนวทางที่ดีที่เราไม่ได้ยอมแพ้ ก็พยายามหาเทคโนโลยีต่างแล้วก็หาแนวร่วมเข้ามาแล้วให้ทุกคนเห็นว่าปัญหาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ทุกคนต้องร่วมมือกันส่วนผลสำเร็จหรือยังคงต้องรอตัวเลขที่คอนเฟิร์มเป็นทางบบหลวงอีกทีหนึ่งครับผมคิดว่ามันแทบทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องเลยถึ่แในแง่ของเอาเรื่องกรมกตรทางโบกเรื่องกรมการกำจัดสิ่งแวดล้อมการเผากระทงเกษตรต่างเนี่ยเพราะว่าทุกคนก็ถ้าเป็นแหล่งกําเนิดผูเดี่ยก็ควรจะมาร่วมกันได้ ผมว่าแล้วก็ประชาชนทุกคนอาจจะมีแต่ละคนนะก็ดูแลเรื่องการปล่อยของตัวเองาไซก่อสร้างต่างๆซึ่งอาจจะเป็นผลไม่ได้เยอะมากแต่ในการเราก็ให้เจ้าที่เขตลงไปตรวจทุกไต้ก่อสร้างต่อเนื่องเหมือนกันก็ทงองคนกลุ่มเราบางก็ต้องระวังอย่าออกไปอยู่ในที่โล่งแจ้งมากใส่หน้ากากห้าจำเป็นนะแล้วก็คงหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายในที่โล่งแจ้งหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆ ยังไม่มีตัวเลขเออกมานะเพราะว่าตรินแ้วตีส้มเองก็ยังไม่ได้ดุนแลขนาดตีแดงนะแล้วก็เพิ่งเริ่มเพิ่มเติมดูกาลด้วยแต่เราก็มีคลินิกพวกนี้ที่คอยดูแลอยู่โดยเฉพาะที่เรากังวลมากคือกลุ่มนักเรียนนะเพราะว่านักเรียนก็เป็นกลุ่มที่ผลกระทบจะมีในระยะยาวเราก็มีโครงการตั้งตั้งแต่ปีแล้วแนหะละเรื่องก,การชักตรงเรื่องก,การมีห้องกวาดตู้ต่างๆแล้วก็ลดกิจกรรมที่อยู่ด้านนอกอก็อย่างที่บอกปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่แล้วก็ไม่ใช่ปัญหาเฉพา,กาะกรุงเทพมหานครนะตอนนี้สังเกตเลยว่าขึ้นสม้มก็หลายแถบเลยแถบที่ไม่มีรถ ไม่มีรถติดไม่มีเครื่องยนต์ก็ยังสูงบางที่สูงกว่ากรุงเทพอีกเห็นไว่ามันคงมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องทั้งเรื่องอากาศโกดเรื่องการเผาชีวมวลตนางๆ